ผมร้องไปมันจะมีเสียงสร้อยด้วย
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสมมุติน้องเฟรมเสียงสร้อยเสียงสร้อยอ่ะทุกคนเลยนะครับทุกคนที่อยู่ณที่นี้นะฮะลองเล่นด้วยกันกับกิจกรรมนี้นะครับ
เป็นสร้อยเลยเหรอพี่ โอ้ ค่ะ ลองเล่นด้วยกันอ่ะ
ครับเดี๋ยวน้องเฟรมสมมุติว่าน้องเฟรมนะครับเป็นทุกคนในที่นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะร้องอย่างนี้ครับ มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เอ้ยชัดๆหน่อยดิเอ้ยอ่ะ
ขอโทษเอาใหม่
ไม่ก็คือทุกคนอยากให้ลองว่า
อ่ะ
อะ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 ทดสอบนะครับทดสอบนะครับ มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา ได้ยินกลุ่มเดียวตรงนี้แล้ว
ขอขอรัวกว่านี้หน่อย
เอาฝั่งนี้บ้างดีกว่า
ข้างบนข้างหลังข้างๆด้วยนะคะ
อ่ะ ครับผมมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา ได้ยิน <laughs> ทดสอบฝั่งนี้ยัง
มันเป็นเมโลดี้ใหม่พี่
อ่ะมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา โอเค
ค่ะ
ครับผมคิดว่าทุกคนพร้อมแล้วครับถ้าพร้อมแล้ว
ไปเลยค่ะพี่
ลุยกันเลย มา มาแล้วมาแล้วครับผมอ่ะ อีนางเอ้ย
เป็นอย่างไง
พร้อมยังครับ one one two three ไป
เดินมานานคิดถึงก็เลยต้องมา ดูเวลามาหามาเจอสักที
รอมานานจดหมายไม่เคยจะมี ดูรอเป็นปีไม่ชัดมาบอกสักคำเลย
พอมาเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไร งอนทำไมไม่รู้ใครเป็นคนทำ
รอจนเบลอมานั่งรอเธอประจำคนใจดำก็ยังไม่มาสักที
ใจเย็นๆถ้าโกรธจะไม่สบาย
มองทำไมไม่บอกไม่รู้ไม่ชี้
ใจเย็นๆจะได้สบายสักที
รอคนดีทั้งเดือนทั้งปีทั้งวันมา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ครั้งสองอ่ะมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ใครที่เขินอายนะฮะ ตบมือก็ได้นะนะ
ก็ตบมือก็ได้นะคะ
ไม่กล้าลุกยืนไง
คนใจดำให้ง้อกันนานเท่าไหร่
ล้อเล่นๆก็ไม่ได้เป็นอะไร งอนกันไป ให้เธอเข้าใจสักที
มีแตงโมมาฝากตั้งมากมาย
แต่อะไรไม่บอกไม่รู้ไม่ชี้
กินแตงโมจะได้สมัยสักที
แต่คนดีไม่เอาไม่เอาไม่เอาร้องยังมามาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไร
โอเค ไม่รักก็คงไม่มา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ไม่รักก็ไม่ต้องมา ไม่รักก็ไม่ต้องมา
ไม่รักก็คงไม่มา ไม่รักก็คงไม่มา
น้องไปอยู่ไหนอยู่ที่ไหนยังไม่มา
น้องก็อยู่นี่มาพี่ก็คงไม่มา
ก็น้องให้พี่รอพี่ก็รอแล้วยังไม่มา
น้องก็อยู่นี่มาพี่ก็ใจสั่นมา
อีนางเอ้ย
เป็นอย่างไร
ต่อไปเนี่ยข้อสุดท้ายนะ
อ่ะขอดังๆ
มา พร้อมนะ one two มา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวอย่างการเต้นยังไงดูคนนี้นะ
สุดยอด
กำลังหาท่าจบอยู่
ท่าไหนดีอ่ะ ท่านี้เหรอโอ้โห
จบท่าเขาเลย
กังนัมสไตล์
เออนั่นแหละครับ ก็วันนี้สองเพลงนะเนาะร้องกันสองเพลงนะฮะอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยมาสามคน
ค่ะ ใช่
ใช่ครับ แต่ว่าพอดีอีกคนนึงเขาบอกว่า
เหนื่อย
อายุเยอะ
เหนื่อยพักอยู่หลังเวที
ใช่ครับก็ นั่นแหละตอนนี้
ถ้ากระทบกระเทือนใครหลายๆคนขอโทษด้วยนะคะ
โอเคโอเคครับผมที่จริงวันนี้เรามีเพลงสุดท้ายครับ เพลงนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะร้องทั้งสามคน
อ่า
ใช่ครับยังไงก็ไม่รอช้าแล้วกันเชิญพี่กวางขึ้นมาเลยฮะ